สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตรหน่วยล่างนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ เป็น สูตรหน่วยล่างนะครับไม่เกี่ยวกับหลักอื่นนะครับ ปักหลักหน่วยล่างเท่านั้นนะครับ ซึ่ง คลิปที่แล้วลุงเนียงก็ได้ลงหลัก10ล่างให้ไปแล้วคลิปนี้ก็เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับสูตรนี้นั้นเป็นสูตรใหม่ ซึ่งลุงเนียง ก็ได้นำมาลงให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันเป็นงวดแรกนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ว่า จะเดินต่อหรือไม่ก็ รอลุ้นกันนะครับสำหรับวันที่16เดือนเมษายนนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ว่า วิธีคำนวณนั้น จะคำนวณยังไงนะครับซึ่งลุงเนียงก็ได้ ขีดปากกาสีแดงไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วว่าวิธีคำนวณคือคำนวณยังไงนะครับ วิธีคำนวณก็คือตั้งรางวัลที่1ลงไปทั้ง6ตัวเลยนะครับแล้วก็เลขท้าย2ตัวล่างตั้งลงไปนะครับ ก็ เอาหลักหน่วยบน2ครั้งนะครับมาบวกกับหลัก10ล่าง2ครั้งแล้วก็บวกกับหลักหน่วยล่าง1ครั้งแล้วก็บวก8คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้นำมาบวก1แล้วก็บวก7คงที่ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับแล้วจะได้เลข หน่วยล่าง3ตัวมา1ตัวนะครับ เอา เราก็มาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ ก็4 2ครั้งก็คือ8นะครับ8 2ครั้งก็คือ6นะครับ นี้เราก็มาบวกกันนะครับ8บวก6ก็เป็น14นะครับ14บวก9ก็เป็น23 23บวก8ก็เป็น31นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1นั่นเองนะครับ1บวก1ก็ได้2 2บวก7ก็ได้9นะครับ3ตัวหลักหน่วย3ตัวก็คือ1 2 9นะครับต่อมา2ตัวล่างออกอะไรครับ ออก6 1นะครับ6 1หลักหน่วยคือ1นั่นเองนะครับ ก็เข้าที่เลข1นะครับ ก็งวดนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ งวดต่อมานะครับ9 2ครั้งก็คือ8นะครับ18นั่นเองนะครับ6 2ครั้งก็6 2 12ก็คือ2นั่นเองนะครับ8บวก2ก็เป็น10 10บวก1ก็เป็น11นะครับ11บวก9ก็เป็น19นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ9นั่นเองนะครับ9บวก1ได้0 0บวก7ก็ได้7นะครับต่อมา2ตัวล่างก็ออก09นะครับ09หลักหน่วยก็คือ0นะครับ ก็เข้าที่เลข9นะครับ งวดนี้ก็ ผ่านอีกนะครับ งวดต่อมานะครับ3 2ครั้งก็คือ3 2ก็เป็น6ก็คือ6นั่นเองนะครับ0 2ครั้งก็คือ0นะครับ6บวก0ได้6 6บวก9เป็น15 15บวก8ก็เป็น23นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3นั่นเองนะครับ3บวก1ได้4 4บวก7ก็ได้1นะครับ ต่อมา2ตัวล่างออกอะไรครับออก4 3นะครับ4 3หลักหน่วยคือ3นั่นเองนะครับก็เข้าที่เลข3นะครับ ก็งวดนี้ก็ผ่านอีกนะครับ เอาทีนี้เราก็มาดูงวดต่อมาเลยนะครับงวดต่อมา5 2ครั้งก็คือ10ก็คือ0นะครับ4 2ครั้งก็คือ8นะครับ0บวก8เป็น8 8บวก3เป็น11 11บวก8ก็เป็น19นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ9นะครับ9บวก1ก็ได้0 0บวก7ก็ได้7นะครับ ต่อมา2ตัวล่างก็ออก7 9นะครับ7 9หลักหน่วยก็คือ9นั่นเองนะครับก็เข้าที่เลข9ก็งวดนี้ก็ถือว่าผ่านอีกนะครับ งวดต่อมานะครับ3 2ครั้งก็คือ6 7 2ครั้งก็คือ14ก็คือ4นะครับ6บวก4เป็น10 10บวก9ก็เป็น19 19บวก8ก็เป็น27นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7 7บวก1ก็ได้8 8บวก7ก็ได้5นะครับ ต่อมา2ตัวล่างออก7 8นะครับ7 8หลักหน่วยก็คือ8นั่นเองครับก็เข้าที่เลข8นะครับ ก็ผ่านอีกนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับ ก็ มาดูกันนะครับ6 2ครั้งนี้ก็คือ12ก็คือ2นะครับ7 2ครั้ง14ก็คือ4นะครับ2บวก4ก็เป็น6นะครับ6บวก8ก็เป็น14 14บวก8ก็เป็น22นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2นั่นเองนะครับ2บวก1ก็เป็น3 3บวก7ก็เป็น0นะครับ ต่อมา2ตัวล่างออก90นะครับงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ ออก90หลักหน่วยก็คือ0นะครับก็เข้าที่เลข0อีกนะครับ ก็งวดนี้ก็ผ่านอีกนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับก็ทั้งหมด6งวดนะครับทีนี้มาดูงวดที่7นั้น ยังจะเดินต่อหรือไม่นะครับก็เรามารอลุ้นกันนะครับสำหรับวันที่16เดือนเมษายน2567นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาคำนวณดูนะครับว่าจะได้เลขอะไรสำหรับหน่วยล่างงวดนี้นะครับ1 2ครั้งก็คือ2นะครับ9 2ครั้งก็คือ18ก็คือ8นะครับ2บวก8ก็เป็น10 10บวก0ก็เป็น10 10บวก8ก็เป็น18นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8นั่นเองนะครับ8บวก1ก็ได้9 9บวก7ก็ได้6นะครับ ทีนี้ เราก็ได้แล้วนะครับสำหรับ หลักหน่วยล่างงวดประจำวันที่16เดือนเมษายน2567นะครับเลข หลักหน่วยล่างที่ได้ก็คือ8 9และก็6นะครับ3ตัวนั้นมา1ตัว แน่นอนนะครับ ก็เป็นหลักหน่วยนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ อย่าลืมนะครับคำเตือนลุงเนียงก็เคยเตือนอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งนะครับ สูตรทุกสูตรนั้นมันมีเข้ามีหลุดนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นงวดประจำวันที่ 16 เดือนเมษา 2567 นะครับ ทีนี้สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ